ช่วงนี้คือช่วงต้องเขียนหนังสือหรือทำงานศิลปะ ช่วงที่ไม่มีงานนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยนอกจากการแวะเที่ยวแวะดื่มกับเพื่อนแล้วก็ต้อง ทำงานอะไรให้ได้ก่อนเพราะจากมีนาเมษาแล้วจะมีงานดนตรีเข้ามาแล้วมันก็ คือช่วงนี้ต้องทำงาน <laughs> แต่ว่าก็ยังเพลินอยู่กับอะไรอยู่กับปาร์ตี้อยู่ผมก็ แต่ใจนี่ ต้องเขียนละเพราะว่าจอง book แซกโซโฟนไว้เดือนเมษา24 เมษาหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
แสดงที่แซกโซโฟนดนตรีกับรูปเขียนครับครับครับแสดงรูปเขียน
อ๋อ
ก็คงเพลงกับรูปเขียนมีไม่ใช่คนเดียวนะ มีชัยเดอะบลู
อ๋อ
ชัยบลูก็เป็นศิลปินที่แบบ ยุคที่ผมกลับมาเขียนรูป ยุคร้านเจนอาร์ต ที่ถนนพระอาทิตย์อ่ะ คือตอนแรกแสดงกันเล็กๆกินเหล้ากันแต่ว่าเขียนหน้ากันเล่นๆเนี่ย
ครับ ครับ
หมึกจีนเนี่ย รุ่งเรืองอะไรแบบนี้ ก็คือเกิดจากศิลปิน ยุคคนแก่มาเริ่มเขียนรูปอะไรแบบนั้นมากกว่า อาจจะมีกิจกรรมรอบอนุสาวรีย์ ถ้ามีสมาชิกพอ
โอ้โหรอบอนุสาวรีย์ชัยเลยอ่ะ
ครับผมยามบ่าย ก็ได้นะแล้วมีดนตรีเล่นในแซก มีผมกับชัย
อ๋อ ครับ
ผมกับชัยนี่คิดว่าคนละ10 รูปเป็นหลักอะไรเงี้ย
อืม
คือผม ถ้าเขาเรียกคือเรียก abstract abstract ก็ คือใช้ความประทับใจมาเขียน ประทับใจเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็เรื่องตัวเองเรื่องไม่ได้ไกลจากตัว ก็ใช้ สมมุติว่าผมจะเขียนเรื่องคาราวานผมก็ นึกเอาเรื่องของผมผมก็ปาดเกียงไปอะไรอย่างเงี้ย ใน impress มันก็ต้องมองจากเรื่องงานจริงรูปจริงแต่ว่าไม่ต้องเหมือนจริงเป็นเอาแค่ความประทับใจ
ความประทับใจ
อารมณ์อะไรแบบนี้
ที่เห็น
ครับผม แต่คนเขียนนี่ต้องมีเรื่องของตัวเองอยู่แล้วแหละ แต่จากอันนี้ผมอยากทำ เพลงรำวงก็คือ เพลงรำวงที่เขียนในป่าเนี่ยมันเยอะแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นจริงเป็นจังไง ส่วนใหญ่เวลาเล่นตามงานก็เหมือนไม่ได้ arrange จริงๆ
ครับ
เอามาเล่นแบบผิดๆถูกๆเล่นเอา เหมือนเพลงแถมแค่นั้นเหมือน คงเคยฟังตามคอนเสิร์ตเวลาหน่อไม้หนุนช่วยกันปฏิวัติเพลงง่ายๆแต่ว่าจริงๆแล้วถ้า arrange ดีๆ มันก็น่าฟัง พวกเพลงสหายในทุกเขตงานมันก็ยังจัดไอ้ งานสถูปงานรำลึกงานอะไรเขาก็ต้องการ รำวง
ครับ
ซึ่งผมก็เลยจะรับ สนองตรงนี้ว่าผมก็จะเข้าห้องอัดทำเพลงรำวงชุดหนึ่งอาจจะเล่นพร้อมกันหรือว่า อะไรเนี้ยทำตรงนี้ออกไปก่อน แล้วก็อยากทำอะคูสติกชุดนี้ชุดที่ว่ามีรถไฟมีอะไรที่ผมเขียน
ฮะ
ยุคตอนนี้น่าจะมี
เท่ากับมีสองสไตล์ที่คิดไว้
ทำคันทรีกับรำวง
ครับครับ
รำวงมันของผมที่ในป่าคือเขาติดจังหวะลำลาวเพราะลาวมันได้รับการเขาเรียกอะไรปลดปล่อยแล้วเพลงลาวก็ ในป่าเนี่ยเขาห้ามฟังเพลงในเมืองเพลงไทย คือเขาเรียกเพลงสังคมเก่า คือมันมีแต่เมาให้เป็นรักเพลงอะไรแค่นั้นไงแต่ในป่ามันอย่างเพลงลาวมันเป็นการสร้างสรรค์ประเทศมันอะไรเงี้ยมันแล้วจังหวะมันใช่ แบบเพลงเดือนสามคล้อยอะไรเงี้ย ปีใหม่อะเพลงปีใหม่ลาวอะไรเงี้ยสร้างเมืองลาวให้สีวิไลดาวก้าวไปมีเสรี ใต้ธงสีแดงแห่งการปฏิวัติภายใต้การนำมันรำวงมันเป็นเพลงอย่างนั้นไงแล้วหรือว่าเพลงทางใต้อย่างที่บัวเงินเขียนให้ ลาวทางใต้เพลง งามร้ายเด็ดสีพันดอนคือเขียนเกี่ยวกับบ้านเกิดเมืองนอนช่วยกันสร้างชาติ
ครับ
มันดีอ่ะมันก็ แต่ ทั้งป่ามีแต่เพลงลาวมันก็ มันจะโน้มเอียง
ไม่มีไทยเลย
ผมก็ต้องเขียนเนื้อไทย
อ๋อ
จักรจันทร์เนี่ยได้ยินเสียงจักรจันทร์เหมือนเสียงประชาชนเรียกร้องการปลดแอกผมก็ต้องทดแทนนะ ด้วยเนื้อหาพวกนี้7 สิงหากับวันเสียงปืนแตกเสียงปืนแตกแล้วแต่ครั้งแรก7 สิงหาหลายปีผ่านมากองทัพได้ก่อขยาย ผมก็เขียนพวกนี้แต่เพลงนี้ขายให้แอด 20,000 แอดก็แก้เนื้อเป็น อะไร อกหักอีกแล้วอีกแล้วเจ้าสากุณา
อ๋อครับ
ก็เลยผมก็เลยจะอยากเอาเพลงพวกนี้มาร้องเนื้อจริงแบบ อัดไปมันยังไงมันเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็ศึกษาได้ ก็คงทำชุดนี้ออกก่อน ผมว่า เพลงคาราวานคือยังไงเพลงการเมืองที่ผมว่านั่นนะ ถ้าฝรั่งเรียก politics song นั่นแหละศิลปะ เพื่อศิลปะหรือศิลปะเพื่อประชาชน คำว่าศิลปะเพื่อประชาชนคือศิลปะเพื่อชีวิตนั่นแหละ มันจะมี หนึ่งสะท้อนสังคมสะท้อนการเมืองอะไรแบบนี้เนาะ ก็คาราวานตอนแรกมันเป็นเกิดมามันเป็นอย่างนั้น ช่วงนั้นคือ แล้วก็ ถูกกำหนดเรียกว่าเพื่อชีวิตเพราะมันก็มาจากที่อันเนี้ย ที่ว่าเนี่ย ที่ว่าศิลปะนี้ ไม่ใช่เพื่อศิลปะศิลปะต้องรับใช้ ศิลปะจะอยู่ บริสุทธิ์ไม่ได้ นี่คือเขาถกเถียงกันมาเสวนากันมา แต่จริงๆผมว่ามันมีศิลปะ ทั้งบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ทั้งรับใช้กับไม่รับใช้ แต่ถ้าพวกตอนนั้นคือทาง เทียนอันเหมือนพวกอะไรไม่ใช่เทียนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ ในยุคประธานเหมาก็จะเรียก การเสวสัมมนาที่เย็นอานอะไรแบบนี้ไงต้องเอามาศึกษากันก็คือศิลปะต้องรับใช้การต่อรับใช้การเมืองนี่ไง รับใช้ประชาชนศิลปะ อย่าง มันก็เลยมีคำว่าศิลปะเพื่อชีวิตหรือ ศิลปะเพื่อชีวิตเพื่อประชาชนหรือศิลปะเพื่อศิลปะมันมาจากคำนี้มากกว่า แต่ทีนี้ศิลปะเพื่อชีวิตเพื่อประชาชนเนี่ยมันก็กว้าง จนในที่สุดมันก็ ซึ่งเราก็มาทำเพลงเพื่อเสรีภาพทำเพลงอนุรักษ์ผมก็ดูว่ามันเส้นแบ่งน่าจะอยู่ที่จิตสำนึกเพื่อสังคมหรือเปล่ามากกว่า ทีนี้มันตัวศิลปินอาจจะเป็นทั้งหมดแต่เพลงทุกเพลงก็ไม่จำเป็นต้องรับใช้การเมืองต้องอะไรเงี้ยบางทีรับใช้อารมณ์ตัวเองงั้น
ครับ
ก็ให้ศิลปินเถอะผมว่าเนาะ
ครับ
<laughs> มันถึงมีเพลงรักมีเพลงรักในทัศนะอะไรอีกทีนี้ใช่ไหม ใช่ไหม แต่ว่าอย่าง กรณีอย่างหลงลงลายเนี่ย ปีนต้นงิ้วก็ไม่กลัวอะไรแล้วแต่ว่านี่คือศิลปินเพื่อชีวิตอะไรอย่างงี้มัน เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าคือตัวรูปแบบจะใช่รูปแบบคือการง่ายๆก็ไม่ใช่ ดนตรีแบบนี้แต่ว่าในเนื้อมันใช่หรือเปล่าไงบางทีก็
ครับ ก็ต้องดู
มันก็อยู่ มันอยู่ที่ตัวงาน
ครับ
ที่ผมว่าศิลปินก็มีสิทธิ์ที่จะ แล้วอีกเพลงหนึ่งเขาก็พาเด็กร้องเพลงชาติร้องเพลงเพื่ออะไร มันจะไปตัดสินใจตรงนั้นว่าเขาพอเพลงนี้แลบออกมา ไปว่าเขามึงเพื่ออะไรมันอะไรครับก็ เนาะ แต่ว่าอยู่ที่ตัวงานแต่ละเพลงผมว่าน่าจะมากกว่า แต่โดยส่วนรวมชีวิตเขาคือศิลปะเพื่อชีวิต แต่มัน เหมือนผมก็บางทีก็มี อยากเขียนเพลงรักจะตายแต่มันเขียนไปไม่ได้ไง แต่ก็มีเขียนบ้างอยากเขียนบ้าง ยิ่งตอนนี้ไปเขียนก็ไม่ทันละอารมณ์
แบบรักครอบครัวอะไรเงี้ย
ใช่รักครอบครัวเพื่อลูกมองเด็กมองอะไร
ครับ
มากกว่า ยังไงก็ มันส่วนหนึ่งเราตอนหลังก็ไป อยู่กับกลุ่มพวกอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรอย่างนี้ มันก็มีผลดีต่อสังคม อันนี้ก็ดีผมว่าทำได้ เรียกว่าเพื่อชีวิตเพื่อประชาชนและเพื่อสังคมเพื่
ธรรมชาติ
อโลกเพื่อสันติภาพเพื่ออะไรก็ได้แล้วแหละผมว่า กว้างๆ ความสุขคือได้ทำงานเขียนเพลงได้เลยสุดยอดเขียนกวีได้บทนึงก็มีความสุขนะครับ ซึ่งมันจะมีบางทีไปไฟจี้แบบ น้องตายน้องเสียอะไรก็ต้องเขียนอะไรให้หน่อยแล้วญาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยมัน หรือเขามีงานในวาระอะไรเขียนให้เขาหน่อยเนี่ยก็ดี เขียนไม่เยอะ แต่พวกนักเขียนก็อยากให้ผมเขียนหนังสือ ที่ผมเขียนได้คือตอนป่วยแค่นั้นเองที่ ตอนน้ำท่วมเราไปอยู่เมืองกาญ มันไม่ได้คิดที่ต้องดูแลครอบครัวไม่ต้องคิดเรื่องอะไร
ปี 54ใช่ไหมครับ
ครับผมป่วยผม เอาไม่มีกระดาษก็เอา iPad ลูกก็ค่อยๆจิ้มทีละตัว ตอนแรกเอามาเขียนรูปเล่น แล้วก็อยากอธิบายรูป ว่าตัวเองเขียนอะไร อธิบายเฉยๆมันก็ไม่ได้ต้องเป็นกลอนหน่อย กลอนเนี่ยพี่นาวบอกเขาเรียกว่ากวี <laughs> ผมเคยให้พี่นาวอ่าน เขาไม่เรียกเขียนกลอนนี่เขาเขียนกวี อ๋อพี่ ก็อยากทำอีกอยู่ ตอนนี้เขียนสั้นๆก่อนเพราะว่า โอกาสที่จะได้เขียนคือจิ้มในโทรศัพท์เท่านั้นตอนนี้ ก็มี ก็เขียนดีรู้สึกนี่ไปบุรีรัมย์คราวนี้ได้ มีมันต้อง มี เขาเรียกอะไรมีความสะเทือนใจยัง ตั้งแต่งานศพพี่ชายทำงานรถไฟ เราทำไมไม่เขียนเพลงเกี่ยวกับรถไฟ อะไรเงี้ยภาพที่เราเคยเห็นตั้งแต่รถไฟใช้ฟืนควันอะไรเงี้ย พอนอนกลางคืนได้ยินเสียงธนูว่าว มันก็มีอารมณ์ที่จะเขียนอะไรต่ออะไรที่มัน พอ อะไรมาจุด กระแทกใจเรามัน กลางคืนเรารู้สึกได้ว่าเราที่อยากให้เขียนอะไรอย่างเงี้ย งั้นการเดินทางก็สำคัญ ที่จะต้องเจออะไรใหม่ๆที่มัน สะเทือนใจประทับใจหรือ จุดประกายอะไรสักอย่างให้เรานิดนึงเราก็ต่อได้นะ พวกเป็นนักเขียนก็น่าจะตรงนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ครับผม จากเราเขียนก็มีเล็กๆแต่ว่าเรานึกถึงรูปเขียนละ ธนูว่าวแวว เวหา เราก็ ท้องทุ่งประดับด้วยดาว ครอบ ทุ่งสีทองอยู่อะไรแล้วมันรู้สึกเขียนไปแล้วมันรูปเขียนเราอยากเขียนรูปนี้แหละมันจะมีต่อเนื่องกันอีก ก็คือ ไม่อยากทำตัวให้ว่าง ผม นับถืออาจารย์ทวีรัชนีกรเป็นอาจารย์นะ คือผมเรียนกับแกมาจนเกษียณแล้วเราได้ทำมุทิตาจิตตอนแกอายุ60คือแกก็ เขาจะจ้างแกสอนต่อเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพมากผมบอกอาจารย์เป็นศิลปินดีเหรออาจารย์เขียนรูปเลย อะไรเงี้ยลูกสาวแกก็ส่งเสริม ซื้อสีซื้อเฟรมแกเองก็ซื้ออะไรไว้เยอะ พอ60ทำงานก็ไม่สาย 60แล้วเกษียณแล้วทำงานศิลปะก็ไม่สายถ้าสั่งสมมา เยอะแล้วเนี่ย แล้วสมัยนั้น แกตอนเป็นเรียนศิลปากรเป็นนักศึกษาแกก็ระดับเหรียญทอง เหรียญเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรแกมีตลอดเนี่ย ในงานศิลปะแห่งชาติ ก็พอ60แล้วแกได้ทำเต็มที่เลยเพราะไม่ต้องสอน ทีนี้ไปสอนก็ไม่ยากสอนก็ ไม่ยากแล้วแหละสอนก็จะเป็นอาจารย์พิเศษไม่ใช่เป็นหน้าที่ครู หน้าที่แกคือเป็นศิลปินไงก็เป็น ได้ออกมาเต็มที่งั้น แล้วศิลปะเนี่ยยิ่งเขียนยิ่งเห็นผมว่านะ เนี่ยเหมือนเขียนบทกวีบทหนึ่งผมเริ่มเห็นรูปเขียนผมเห็น อะไรไปแล้วไง มันจะมีอย่างนี้งานศิลปะคือถ้าไม่ทำมันคือสนิม พอได้ทำมันจะต่อเนื่องมันจะเห็นอีกมันจะเห็นอีก อาจารย์ทวีนี่ไฟทำไมถึงไฟแรงยิ่งเขียนยิ่งเห็นไงยิ่งเห็นส่วนที่ยังไม่ได้เขียนอะไรต่ออะไรมันไปเรื่อย ก็คือการปฏิบัติคือ ทำศิลปะต้องทำเยอะ ทำเกินมนุษย์อ่ะผมเห็นศิลปินแต่ละคนเป็นนะ ชากาในงานเยอะมาก แต่ละคนศิลปินใหญ่ๆของโลกนะ อาจารย์ทวีไปดูเถอะมา เยอะมากงานทำเกินมนุษย์อ่ะทำเกิน คนอายุ80อ่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเขียนตอน เบื่อดนตรีเนี่ยค่อยกลับมาเขียน ผมเบื่อจนผมฝัน ฝันแบบฝันร้าย ไม่ใช่ร้ายหรอกฝันแบบเหมือน เบื่อจนฝันว่าไปดูคอนเสิร์ตดูดนตรี ชายชุด ขาวหมวกขาวกีตาร์ขาว พอเขาจะคนก็รอดูกลางแดดอะไรแบบนี้ผมก็รอดูด้วย ในที่สุดเขาก็ แช้งเดียวแล้วเขาก็ คลายสายแล้วก็ดึงทิ้งเรื่อยๆเรื่อยๆ จน <laughs> เขาก็ถอดหมดเสื้อผ้าอะไรแล้วเขาก็เหมือนบินได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมฝันขนาดนั้นผมเบื่อหรือว่าอะไรไม่รู้แหละมัน อ๋อในส่วนก็ร้องเสียงนกเสียงกานี่เองผมอย่างนั้นเลยนะ ผมเบื่อตอนนั้นนะที่เลยต้องมาทำกลุ่มเขียนรูปชื่อกลุ่ม เดินดิน แต่ อะไรมันทำให้เบื่อหรือเปล่าดนตรีผมว่ามัน
อืมมูลเหตุมูลเหตุ
ความซ้ำซาก
อ๋อ
อืม ทัวร์บ่อย
ยังไง จนเดี๋ยวนี้ก็ยังต้องร้องคนกับควายข้าวคอยฝน
อ๋อ
อ๋อ
ผมทำอัลบั้มใหม่อีกเยอะแยะเขาไม่ฟังหรอกเขาก็จะฟังอะไร
อ่า
ฟังคนตีเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะเพลงพิณ
อ๋อ
คือเพลงเราที่มันติดที่มันเป็น คือเพลงเราที่โดนใจคนอื่นมัน เราก็ไม่ได้เก่งขนาดที่จะเขียนเพลงฮิตได้ทุกเพลงไง งั้นแล้วก็คนจะจำอย่างเงี้ยอย่างที่คุณถามตอนแรกคือคนก็จะจำภาพคาราวานที่มัน คลาสสิกที่สุดคือการ ร่วมกับเคลื่อนไหวทางการเมืองสมัยก่อนนั้นเป็นเพลงการเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมนต์เพลงการเมืองมันมีพลังมันมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเบื่อมันก็ต้องมีคนเราเอาอีกแล้วกูก็ซ้ำซากก็ยิ่งทัวร์ร้านเหล้าก็ต้อง เดี๋ยวมันก็โจ้สามช่าเดี๋ยวมันก็อะไรอยู่แถวนี้แหละผม มันก็เลยอยากไปทำอย่างอื่น ผมว่าจะเป็นอย่างนั้น
เบื่อที่นี้ครับ
หรือว่า บางทีก็ ถูกใช้แบบงานกิจกรรมมากไปนี่ก็ทำให้เบื่อได้ พี่มาเล่นหน่อยนะนั่น มาพูดหน่อยเอากีตาร์มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยไง มันก็ <laughs> ในด้านอย่างนี้มันไม่ เหมือนกับ โอ้ น่าเบื่ออะไรเงี้ยก็ทำอย่างอื่น กูทำอย่างอื่นก็ได้ว่าบางทีก็มีเบื่อบริษัทเทปก็มี ผมอาจจะผมเล่นดนตรีมากๆผมก็ ทำร้านเหล้ามันจะยากนักหนาเดี๋ยวทำดู เบื่อลองหยุดดนตรีมาทำร้านดูที่ผมก็เคยทำหว่องเฮาก็เคยทำได้อะไรเงี้ย แต่ว่ามาเบื่อร้านเหล้าตรงที่ เราทำให้มันบันเทิงแต่ว่าเสือกยิงกันตายอะไรแบบนี้ มันก็น่า <laughs> มันก็เลิกอีกอ่ะ จริงๆเราก็พอมาสรุปตอนสักอายุ50เนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ๊ะที่คนรู้จักผมนี่มันคือดนตรี ที่มีชื่อเสียงที่มีข้าวกินอะไรมาตลอดเนี่ย ที่ชีวิตทำให้ ลากผมไปถึงเข้าป่าถึงประเทศจีนกลับมา คนยังต้อนรับอยู่คือดนตรีคือคาราวานนั่นเอง นั่นไงชื่อเสียงของคุณนั่นไงเกียรติยศ รู้สึกแล้วพอ ก็ต้องทำให้ดี แทนที่จะเบื่อ ซึ่งตอนนั้นผมอายุ50ผมมาคิดเรื่องนี้ว่าทำดนตรีทำให้ดี เพราะว่ามันทำอีกไม่ได้แล้วมันไม่ได้กลับมาเล่นได้ทุกวันกับพี่น้องพวกนี้หรอกอะไรเงี้ยงั้นขึ้นเวทีเมาแค่ไหนก็ต้องหมวกปิดหน้าทำให้ดีที่สุด นี่คือช่วงผมว่าช่วงอายุมากกว่าที่ทำให้เบื่อนะ ช่วงอายุ30เนี่ยผมบางทีผมก็เบื่อนั่นเบื่อนี่อะไรเงี้ยไม่ได้ดังใจ เบื่อคาราวานด้วยซ้ำอะไรตอนนั้นนะผมนะ แต่พอ50เดี๋ยวผมรู้สึก ทำอะไรให้มันดีที่สุด เล่นขึ้นเวทีทั้งทีเนี่ยทำดีๆทำดีๆอาจจะญี่ปุ่นสอนก็ได้นะพอไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆญี่ปุ่นคือกับก่อนขึ้นเวทีมงคลซังกัมบัตเตะโกดาไซ แปลว่าอะไรนะทำให้ดีที่สุดนะ เป็นความหวังของเขาอะไร คือเขาไม่ใช่ว่า เยี่ยมไม่ใช่อะไรคือบอกให้เราทำดีที่สุด ก็เหมือนกับ คือไม่ได้ไปขอจากใครไง ไม่ได้ขอจากเวทีว่า พระเจ้าช่วยผมด้วยอะไรไม่ใช่นะ เรานี่แหละต้องทำให้ดีที่สุด <laughs> การขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ย ส่องทางให้เห็นเส้นทาง ร่วมทางเพื่อชูใจมา เพื่อท้องนาประโยชน์อุดม ทุนนิยมจะถูกทำลาย อยู่อย่างข้าวคอยฝน กี่คนกี่คน แห้งตาย กี่คนกี่คน สบาย ขี่ควายไม่เหมือนขี่คน ขี่ควายไม่เหมือนขี่คน